ผีมีจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่ใครๆ ก็อยากจะรู้คำตอบ อยากจะรู้ก็ตามมา วันนี้เสนอในตอนที่ชื่อว่า ไปไหนมา เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงสมัยที่ผมเป็นเด็กวัดปากน้ำที่อำเภอหาดใหญ่ ในช่วงนั้นทางมูลนิธิทรงเสียเสียงตึง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากทางวัดมากนักเขาได้มีงานประจำปี มีทั้งงิ้วหนังกลางแปลงและการละเล่นต่างๆ ผมและเพื่อนๆเด็กวัดก็อยากจะไปกันมาก แต่ก็ติดอยู่ที่คำสั่งของหลวงพ่อที่เคยบอกว่า ห้ามเด็กวัดไปเที่ยวในตอนกลางคืน แต่เพราะว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของงาน พวกเราทั้งสี่คนก็เลยตัดสินใจจะไปกัน เรารอเวลาประมาณ2 ทุ่ม เมื่อมั่นใจว่าหลวงพ่อจำวัดในกุฏิแล้ว พวกเราก็เดินออกมาจากวัดพร้อมกัน เมื่อเราไปถึงงานเราก็ได้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานตามประสาวัยรุ่น และประมาณทัก4 ทุ่มกว่าๆ พวกเราก็ได้เดินทางกลับมาที่วัด เมื่อเราเดินเข้ามาในวัดแล้ว สิ่งแรกก็คือสุนัขที่วัดหลายๆตัว ก็ได้วิ่งกระดิกหางตรงมาที่พวกเราด้วยความดีใจ พวกเราจึงได้ส่งเสียงจุจุเพื่อไม่ให้มันส่งเสียงดัง <coughs> ในระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางกลับกุฏิแยกไปกุฏิใครกุฏิกันนั้น เจ้าแดงเด็กวัดคนหนึ่งก็ได้เอ่ยขึ้นว่าเฮ้ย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  มึงมองไปที่ใต้ต้นกระท้อนตรงที่นั่งที่วะ กูว่าเห็นเงาอะไรตะคุ่มตะคุ่มนา ฝ่ายพวกเราทั้งสี่คนก็หันไปมองพร้อมกัน เออจริงวะเจ้าเอกก็เอ่ยขึ้นว่าจริงวะ เห็นเงาตะคุ่มจริงๆว่าแล้วเราก็เดินเข้าไปใกล้ๆแต่เจ้าเล็กเอ่ยขึ้นว่าเฮ้ย กูว่าอยากเข้ามาเลยดีกว่าถ้าเกิดมันเป็นผีล่ะ แล้วถ้ามันเป็นคนร้ายล่ะ พวกเราไม่แย่เหรอ ผมจึงได้เอ่ยขึ้นว่า กลัวอะไรวะพวกเราอยู่กันตั้งสี่คนเราเป็นเด็กวัดเจ้าถิ่นแท้ๆ ถ้าเป็นคนร้ายก็ดีสิวะ พวกเราจะได้โชว์ผลงานให้หลวงพ่อเห็นว่าเราสามารถจับคนร้ายที่มาขโมยของในวัดได้ แล้วพวกเราทั้งสี่คนก็เดินเข้าไป ใกล้ๆบริเวณใต้ต้นกระท้อน เมื่อพวกเราไปถึงก็ได้พบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไว้ผมยาว นั่งก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เบาๆ เมื่อพวกเราเดินเข้าไปใกล้แล้ว ผู้หญิงคนนั้น ก็ได้เอ่ยเสียงขึ้นมาก่อนว่า ไปไหนกันมา เสียงนั้นยาน แล้วก็ยืดยาดช้ามาก และหมาวัดขณะนั้นก็หอนขึ้นมาพร้อมๆกัน ทำให้พวกเรารู้สึกตกใจบ้าง แต่ก็ยังแข็งใจ เพราะว่าหมาวัดเห่าหอนนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ผมจึงได้เอ่ยขึ้นว่าพวกเราไปเที่ยวงานมา ว่าแต่เธอเถอะ เป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว แล้วมานั่งแล้วไม่กลัวผีเหรอ เธอก็บอกว่า ทำไมถามคำถามฉันมากจังเลย ฉันชื่อเพน บ้านอยู่ที่ถนนแสงสีนี่แหละ ฉันเคยมีคนรักคนหนึ่ง เขาเป็นตำรวจ เขาสัญญาว่าเขาจะรักฉันคนเดียวและจะแต่งงานกับฉัน แต่แล้วเขาก็ไม่รักษาคำพูด เขาไปมีแฟนใหม่ และแฟนใหม่กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย ทำให้ฉันรู้สึกเสียใจมากที่สุด และไม่สามารถจะ ตัดสินตัดใจจากเขาไปได้ ฉันจึงได้ตัดสินใจผูกคอตายเมื่อตอนบ่ายวันนี้เอง ญาติญาติจึงได้นำศพฉันมา ไว้ที่ศาลานั้นขณะนี้ก็ยังไม่ใส่โลง พูดแล้วถ้าพวกเธอไม่เชื่อ ฉันจะให้พวกเธอดูที่ลำคอ พูดแล้วเธอก็เงยหน้าขึ้น จะให้พวกเราดูที่ลำคอ แต่พวกเราแต่ละคนไม่มีเวลาดูหรอกครับเพราะต่างก็วิ่งด้วยความรวดเร็วมาที่กุฏิผมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เมื่อมาถึงก็ล้มตัวลงนอน คลุมผ้าห่มคลุมโปงและนอนโดยไม่ดับไฟ แต่ละคนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว และพอวันต่อมาในช่วงบ่าย พวกเราก็ได้นัดกันมาที่ศาลาเก็บศพ ก็เห็นว่าศพได้ใส่โลงเรียบร้อยแล้ว และได้ไปดูที่รูปหน้าศพก็มีชื่อว่า เพ็ญศรี ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่เราเจอเมื่อคืนนี้ พวกเราจึงได้จุดธูปขอขมาหน้าศพเธอ พร้อมทั้งอธิษฐานให้วิญญาณของเธอไปสู่ในภพที่ดี ตลอดไป ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ